ทำไมบางคนอ่ะ ถึงเลิกทำออนไลน์ครูวีก็เคยเลิกนะ คือสิ่งหนึ่งเลยนะที่ตอนนั้นครูวีเลิกเพราะอะไรรู้ปะ ครูวีไม่เห็นหลักฐาน
อืม
ไม่เห็นว่าใครวะที่กูเห็นตั้งแต่วันที่เขาเริ่มต้น และสุดท้ายวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ เออ แต่พอครูวีเห็นหลักฐานเฮ้ยคนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้โอ้คนทำได้เต็มไปหมดเลยอ่ะกูเลิกทำไมวะ ก็เลยกลับมาทำพอกลับมาทำอ่ะมันเลยไม่มีฟังก์ชันของการที่อยากจะเลิก แต่มันมีคำเดียวเลยว่า ฉันจะไม่ล้มเลิกอีกแล้ว เพราะว่าความสำเร็จบนออนไลน์อ่ะมันไม่มีล้มเหลว มันไม่มีขายไม่ได้ มันไม่มีเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีคำว่าหลอกลวง มันมีแต่คำว่ามึงยืนหยัดเปล่า
อืม
มึงเชื่อมากพอเปล่า มึงทำมากพอเปล่า แล้วทำแบบรู้จริงไหม
อืม
เนี่ย พอเราแค่แบบมีความเชื่อติดกระดุมเม็ดแรกถูกว่าเราเชื่อว่ามันจะได้นะ
อืม
มันจะไม่เลิกเลย และเดี๋ยวมันจะหาวิธีการ แค่เชื่อ เดี๋ยววิธีการมาเอง
อืม get get get
เออ นี่ก็คือเหตุผลที่หลายคนเลิกเพราะเขาไม่ยอมหาหลักฐาน
อ่า
ไปหาหลักฐานไปหาไอดอล ก็คือหาไอดอล
ค่ะ
ไปหาหลักฐานให้เจอหาไอดอลให้เจอ มันไม่มีทางเลิก เพราะมันจะเห็นไงว่าไอดอลเริ่มต้นเป็นแบบนี้แล้ววันหนึ่งเขาสำเร็จแบบนี้ จริงปะ
จริง
เออ
เก็ต